ถ้าเกิดเฮ้านี่เข้าจีเรียกเอาอยังแต่ให้บึงนิสัยขันดานเฮ้าผู้บาอาจารย์กับตรงกันนิสัยสันดานเฮ้าบอถามมาตรงส่วนหนึ่งชอบเป็นความพ่อใจแต่เมื่อก่อนเป็นอย่างสี่ความพ่อใจชอบจึงเข่าหาถือบ่อาให้ผู้บ่เข่าหาเมนบ่ญาติเมนบ่มังฟังหลวงปู่ข้ามสู่คนเหล่าาหนึ่งว่พาพระเน่าแต่ระทันในบวชหลวงปู่หลวงปู่ พี่ตะว,วันห้ให้โมผมคือเกาหาผู้แม่แล้วก็ให้เอาบะเม็ดให้ชิงเนี่ยเข้าเข้าพิกกันหน้าเด้คถือเพราะว่าเข้าให้นี่คือเข้านีเดี๋ยวเขาให้ให้ลูกให้เต่านี่ย้อนอย่างฮังกแมนบอค่อยให้ฮักแมนบอค่อยสอนคันกูว่างมึงแล้วนี่คือกูบสอนมึงแล้วแมนบอสั่งน,นี่กูบ่เบาแล้วแมนบอเออแต่นี่ยทั้งทั้งพระทั้งท่านบ่ต้องมาเอาสั่งใส่พื้น คนแค่อุเบกขาว่างเฉยเสียเอ้วคือที่ว่าให้ฟังว่าหันคือที่พระพุทธเจ้าความบาปได้ฉันนะ่ะข้าสมัยนีย่ที่ยังกอดที่ว่านเฮ้ยกูดกวดน้าความเปิบไปหลอดความขันนี่ไม่ไปห็หรองอคําวว่านั่ยคือการเอากำเงินเดินจองเว้นเนี่ยวันนันว่าขาดจากใจเห็นไหมมันเป็นรูปพระรรมในการเหตุเหตุกาอื่นนีรับรู้เนี่ยมันบ่มน แตกผู้ใจเจ้าไปชุ่มทรงปรับฉันนาเป็นผู้ดื้อรัน้นสอ,อนว่าเอาแม่นบอกอ่าฉันนาพยายามใคดื้อรัน้นดือรลันแล้วกูเป็นคนผ้าขี้มะผ้าพระองค์มามาบวชเออมากันตะกะอ,อกแตกตายฉันนาไปเอ๊ะขจิว่ากูขามาถิ่งกูจิว่าเขาจิว่ากูหลักสมบัติของพระุทธองค์แห่เอากับวังบ่อรอกเว้ยมาขึ้นได้นั่นนั่นนั่นกะนั่นกะปัญญาของฉันนาเด้ที่ขึ้นได้ส่วสตอนนั้น แต่มันตั้งเป็นปัญญาทาั้งโลกอยู่ทีพิพนใส่คำว่า,าโลก,กี่ปัญญาโลก,กี่คืได้บุญพ่นมี่มันจะเิเ่นขั้นกับมาบวชแล้วผู้เจจาแต่เมื่อบวชแล้วความหลงมันครอบงำทุกคนมีความหลงเบด็ดพวกบวชเนี่ยพวกแมซี่พวกอิงยังจีฮาวบอกกันขึ้นธรรมะเทศเนี่ยยังได้หลงอบอแมนได้ด้วยหลงด้วยตัวเองนะหลงด้วยผู้ที่ปกครองเพื่อนนะ่ะเจ้าอาวาสแน,นนะนยน่ะ <c oughs> ให้เขามากเกินไป บอมคือที่เขาสอนว่าลูกว่าหลานเอาสอนลูกตามใจมันแล้วแต่มันจะตัดสินใจมันแล้ยงน้อยมันที่พีุู่ที่พ่อว่าอีหยังมันได้อีหยังจังนําพี่พข้มาท่านในถึงสิบสามเลยแล้วแต่มันจะตัดสินใจไป,ไปเผชิญชีวิตคือไก่กูบาอาจารย์ที่เป็นอยู่ในเจ้าอาวาสเนี่ยแม่ชี้บวชมากว่าเอใด๋ยค่าล้วค้นก็เป๋าเกงทองมากเหตุอะไรสัก mm hmm. เอาพ่อกาการในคืนถมาถเทพเหรอแล้วคือประเทศเอาล้วนคนสันบาเนี่ย เอาก็ให้แม่ซี่ค่ะซึ่งวันไพระเนี่ยนั่พระมองได้ดีไปโลดบัตรต่มาละเอากระอาตมาผู้เดียวที่ขานเทศปเป็นเบอร์เลยเจ้าว่าผู้ใดดีพิพดดพจารณาเอาโลดวางสัง่งเลยไม่ถ้ามาแม่ซี่เท็จเด้๋ยวได้แต่จะขึ้นขึ้นธรรมะถวเวมันบวกรือคัดธรรมะใส่อเอาคักๆมันก็บบวกรือเด้อเออมันบอดเมียนมันต้องสมร,รวมสงบ